เริ่มเป็นสาวแล้ว น้องเลอาตาหวาน จมูกโด่ง คุณพ่อคุณแม่หวงหนักแน่ๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งทายาทดาราดังที่ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก ผิวพรรณดีสุดๆค่ะสำหรับน้องเลอา ลูกสาวสุดที่รักของแป้งอรจิราและไลโอเนลลีค่ะ เดี๋ยวเราจะเห็นโมเมนต์ของครอบครัวที่น่ารักความเอ็นดูและพัฒนาการของสาวน้อยเลอาบ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล ซึ่งล่าสุดคุณแม่แป้งได้โพสต์ลงใน IG ส่วนตัวค่ะ ลงภาพลูกสาวถือตุ๊กตา งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักหนักมาก น่ารักและสวยออร่าตาเด็ก จนลุ้นจะเดินตามรอยคุณแม่แป้งหรือเปล่านั่นเองค่ะ